สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาสอนนะครับกับการเพิ่มหน่วยความจำนะครับในโทรศัพท์เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้โทรศัพท์ไปสักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมครับมันก็จะขึ้นใช่ไหมครับว่าเฮ้ยกับคำว่าหน่วยความจำเต็มหน่วยความจำเต็มนะครับดังนั้นเราก็ต้องมีวิธีการลบหน่วยความจำนะครับเพื่อเพิ่มหน่วยความจำให้กับโทรศัพท์ของเรานะครับอย่างแรกนะครับจิ้มกันไปที่คำว่าตั้งค่านะครับ โอเคจิ้มไปได้ตั้งค่าเสร็จแล้วครับก็เลื่อนมานะครับเลื่อนมาจนเห็นไหมครับกับคำว่าการดูแลอุปกรณ์เห็นไหมนี่นี่นี่ก็จิ้มเข้าไปเลยครับกับการดูแลอุปกรณ์ พอจิ้มเข้าไปที่การดูแลอุปกรณ์เสร็จเห็นไหมครับมันจะมีคำว่าแบตเตอรี่ที่เก็บและหน่วยความจำครับจิ้มไปที่หน่วยความจำครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะอ่ารอสักระยะหนึ่งนะครับ อ่าแล้วเรากดล้างนะครับเห็นไหมครับถ้าเกิดเรากดล้างเนี่ยมันก็ได้เพิ่มมาอีกแปดร้อยสี่สิบแปดเมกะไบต์นะครับของพี่อั้นนะครับถ้าเกิดของคนอื่นไม่ได้ล้างเลยมันอาจจะเป็นถึงหนึ่งกิกเลยนะสำหรับบางคนที่พี่อั้นเห็นนะครับ โอเค แค่นี้แหละครับก็เพิ่มหน่วยความจำให้ได้แล้วนะครับแต่มันไม่หมดเพียงวิธีการเท่านี้นะครับที่ว่าเราจะเพิ่มหน่วยความจำนะครับมันยังมีวิธีการอีกวิธีการหนึ่งนะครับออกมาข้างนอกทีหนึ่งนะครับ ก็เพิ่มด้วยการลบ cache ได้นะครับก็คือว่าเราเอามือขวานะครับเอ้ยมือขวาของนิ้วโป้งขวานะครับจิ้มไปนะครับจิ้มไปนะครับที่แอปอะไรก็ได้เห็นไหมครับอันนี้พี่อั้นจิ้มไปที่แอป Google นะครับแล้วก็มันขึ้นคำว่าข้อมูลแอปใช่ไหมครับแล้วก็จิ้มไปที่ข้อมูลแอปครับ นะแล้วก็จิ้มไปคำว่าที่เก็บครับเห็นไหมครับข้างล่างมันเขียนว่าที่เก็บจิ้มไปที่เก็บอ่าเห็นไหมครับมันจะมีคำว่า แอปข้อมูลแล้วก็ cache รวมกันนะครับถ้าเกิดเราลบ cache ไปนะครับเราก็จะเพิ่มอีกสองร้อยยี่สิบเมกะไบต์นะครับอ่าเห็นไหมครับแต่สำหรับบางคนนะครับไม่เคยลบเลยอาจจะได้ถึงห้าร้อย หกร้อยนะบางครั้งก็มีโอเคครับแล้วเราก็ไปลบแอปอื่นนะครับที่เราใช้บ่อยๆนะครับอ่าอย่างเช่นอ่ะ Facebook เพียงก็ใช้บ่อยอ่าลบอ่าจิ้มไปอีกข้อมูลแอปอีกรอบนึง ตึ๊บนะครับที่เก็บเห็นไหมถ้าพี่ลบพี่ก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเมกะไบต์นะครับอ่าจิ้มลบอีก อ่าคราวนี้นะครับเราก็ไปอันอื่นเรื่อยๆนะครับไปจนครบมาอ่า YouTube อ่า YouTube ก็ต้องลบนะครับว่าดูบ่อย ตึ๊บนะครับปึ๊บอ่าเห็นไหมครับถ้าพี่ลบพี่ก็ได้มาเท่าไหร่ครับสามร้อยห้าเมกะไบต์นะครับโอเคแล้วก็ลบไปอย่างนี้นะครับลบไปเรื่อยๆนะครับกับทุกแอปที่เราใช้บ่อยๆนะครับแล้วหน่วยความจำเราก็จะเพิ่มขึ้นครับอันนี้ครับก็กับวิธีการง่ายๆนะครับในการเพิ่มหน่วยความจำนะครับเวลาที่มือถือของเราเต็มนะครับโอเคครับพี่เราจบคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ